ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดี
พี่เผือก เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมานี่ คุณโป้ จะไปไหนอะ ไปจะไปไหนอะคุณโป้คุณโป้คุณโป้ครับคุณโป้ เผือก มีอะไรเผือก แย่แล้วครับคุณปู้ถูกจับตัวไปครับ อะไรนะ แกเป็นใครอ่ะ จับฉันมาทำไม
มึงไม่รู้หรือว่ามึงเหยียบตีนใครเข้าฮะ ไอ้หน้าอ่อนเอ้ย คืนนี้ชะตามึงขาดแน่ มองทำไม มองอะไร มองอะไร เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู ความจริงกูก็หมดสนุกแล้วนะ แต่กูอยากจะให้มึงเลือกว่า มึงอยากจะเล่นต่อ หรืออยากจะเลิก ฮะ ฮะ มันไม่ตอบคำถามกับกูเว้ยเฮ้ย มันคงอยากตายเต็มแก่แล้วมั้งเนี่ย ก็ได้ กูจะส่งเคราะห์มึงเอง
เฮียมีคนมาลงก่อนเร็วเฮีย
บ้าเอ้ยมันหนีไปได้แล้วไปตามตัวมา ครับเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นั่นเร็ว
ไปจับตัวมันมาเร็ว
จะหนีไปไหน เฮ้ย
ขับรถตระเวนหาแบบนี้จะเจอเหรอครับนาย
แล้วแกจะให้ฉันทำไง กลับไปนอนรอที่บ้านงั้นเหรอ ฮัลโหลว่าไงป้อม
โรงพยาบาลโทรมาค่ะน้อง
อะไรนะ โอ้อยู่ที่โรงพยาบาลเหรอ
พงศกร
เฮ้ย กายศ หลานฉันเป็นไงบ้าง
ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยดีนะฉันกำลังจะออกเวรพอดีตอนที่มีพลเมืองดีเนี่ยเขาหลานของแกมาส่ง แล้วพอฉันเห็นนะว่าเป็นนามสกุลเทพบริรักษ์ฉันก็มั่นใจว่าต้องเป็นหลานของแก เนี่ยคุณหมอเจ้าของไข้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลานคุณร่างกายบอบช้ำมากนะครับ แต่โชคยังดีนะครับที่สมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือน
ครับ พงศกร ตกลงหลานของนายเนี่ยไปมีเรื่องกับใครมา มันจะไปถึงตายเลยนะ
สวัสดีค่ะ ขอพูดกับป้อมค่ะจากเพื่อนชื่อดาว เออป้อม คือดาวจะโทรมาถามเรื่อง อะไรนะ
พี่ปูฟื้นแล้วเหรอ
อะน้อง
ป้อม ทันทีที่แกหายดี ฉันจะส่งแกไปนู่นทันที นี่เอกสารทั้งหมด
ผมไม่ไป
ทำไมปุ๊ แกจะอยู่ที่นี่ให้มันฆ่าหรือยังไง แกรอดมาได้แกนะว่าโชคดี แต่ถ้ามีคราวหน้า แกคิดว่าแกจะรอดแบบนี้เหรอ
น้องจะขู่ จะด่าจะว่าผมยังไงอ่ะ ผมก็ไม่ไป ยังไงผมก็ไม่มีวันทิ้งดาว
ทำไมแกดื้ออย่างเงี้ยปุ๊ ทำไมแกไม่รักตัวเอง แกไม่คิดถึงอนาคตตัวเอง แกอยากตายเพราะผู้หญิงคนหนึ่งเหรอ แกตอบฉันมาสิ แกต้องการอย่างนั้นใช่ไหม
ถ้าผมตายเพื่อดาวได้อะ ผมคงภูมิใจ
แกฟังให้ดีนะปุ๊ แกต้องไปเรียนที่อเมริกา ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นสัก 3-4 ปี แล้วค่อยกลับมา นี่คือแผนของฉันที่ฉันเตรียมไว้ให้แกทั้งหมด ไม่ว่าแกต้องการหรือไม่ก็ตาม แกต้องทำ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊เป็นยังไงบ้างคะ
ถามฉันมา ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ